วันนี้เราจะมาทำให้ทุกคนมีสุดยอด Productive ด้วยการสร้าง Flow State ในการทำงานกันค่ะ Flow State นะคะก็คือภาวะที่เราเนี่ยมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากๆนะคะ สามารถทำมันได้อย่างลื่นไหลจนสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างของการ Flow State ง่ายๆนะคะที่เราอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถทำกิจกรรม หรือว่าทำงานงานหนึ่งได้แบบยาวๆ โดยที่ไม่รู้เลยนะคะว่าเวลามันผ่านไปกี่โมงแล้ว เงยมาดูนาฬิกาอีกทีอาจจะแบบตีสองตีสามเข้าไปแล้วแบบนี้เป็นต้นนะคะเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ในการเกิด Flow State แล้วนะคะ เพียงแต่บางคนอาจจะไม่รู้ตัวแล้วก็อาจจะคิดว่าคงเป็นแค่ช่วงนึงแหละที่รู้สึกว่าทำงานได้เพลินๆอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เราเรียกว่าภาวะ Flow State ค่ะ ซึ่งการที่มีภาวะ Flow State ในการทำงานนะคะเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานเสร็จได้ไวแบบ Productive นะคะแล้วก็เสร็จได้แบบไม่รู้สึกเหนื่อยด้วยค่ะเผลอๆเนี่ยก็จะรู้สึกเพลินแล้วก็สนุกไปกับงานที่เราทำด้วยนะคะภาวะ Flow State เนี่ยมันไม่ใช่ภาวะที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะเราสามารถสร้างภาวะ Flow State นี้ให้เกิดขึ้นกับตอนที่เราทำงานได้ด้วยค่ะซึ่งในบทความนี้นะคะเขาบอกว่ามันมี4ขั้นตอนค่ะที่เราสามารถสร้างภาวะ Flow State ได้ค่ะข้อแรกเลยนะคะเป็นข้อง่ายๆแต่อาจจะทำได้ยากสำหรับบางคนนะคะก็คือให้เราเนี่ยจัดการสิ่งรบกวนรอบตัวออกไปให้หมดเลยค่ะสิ่งรบกวนที่ว่านี้นะคะก็มาทั้งจากภายในแล้วก็ภายนอกเลยภายนอกนี้นะคะก็คือเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะพยายามปิดแจ้งเตือนทุกอันเลยนะคะที่คิดว่ามันอาจจะมารบกวนเราในช่วงที่เราแบบกำลังทำงานแบบขมักเขม้นนะคะบางทีเสียงแจ้งเตือนไลน์ข้อความอีเมลมันก็อาจจะรบกวนทำให้เราเนี่ยชะงักกับการทำงานนั้นได้ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะก็คือให้เราเนี่ยจัดการกับสิ่งรบกวนภายในของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเครียดความฟุ้งซ่านต่างๆที่เราสร้างมันขึ้นมานะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสามารถมารบกวนภาวะ Flow State ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะข้อ2นะคะก็คือเราต้องมีทักษะที่เหมาะสมกับงานด้วยค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราได้งานที่รู้สึกว่ามันยากจนเกินไปแบบไม่เคยมีความรู้ไม่ได้มีทักษะในการทำงานชิ้นนั้นเลยเนี่ยท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์นะคะก็คือเราจะเกิดความเครียดกับงานกังวลฟุ้งซ่านกับงานนะคะภาวะ Flow State นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นค่ะดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะสร้างภาวะ Flow State เนี่ยมันก็มักจะเกิดกับงานที่พอดีกับทักษะที่เรามีนะคะหรือว่าอาจจะเหนือไปกว่าทักษะที่เรามีนิดหน่อยนะคะเพื่อให้เรารู้สึกว่าท้าทายมีความแบบ challenge กับงานนี้รู้สึกว่าอยากจะหาความรู้อยากจะทำนั่นนี่เพิ่มเติมแล้วก็เพลินไปกับมันได้จนจบนั่นเองค่ะขั้นตอนที่3นะคะก็คือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยค่ะในการทำงานแต่ละครั้งนะคะการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะช่วยให้เราเหมือนมีแรงขับเคลื่อนในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะในการสร้างภาวะ Flow State ก็เหมือนกันนะคะการที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ช่วยเสริมทำให้ Productive ของเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะและขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่4ก็คือให้เราโฟกัสที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ค่ะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์ไม่สำคัญเนาะแต่ว่าการที่เราจะสร้างภาวะ Flow State ได้เนี่ยอยากให้เราเหมือนกังวลกับเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยน้อยลงมาหน่อยนะคะอย่างที่บอกไปว่าพอเราไปกังวลกับผลลัพธ์มากๆมันก็จะเกิดความเครียดเนาะพอเครียดแล้วมันก็จะเกิดภาวะ Flow State ได้ยากนะคะดังนั้นเนี่ยอยากให้เราเพลิดเพลินไปกับกระบวนการทำงานมากกว่าเพราะว่าในช่วงการทำงานในแต่ละกระบวนการเนี่ยก็ช่วยให้เรานะคะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้พัฒนา skill พัฒนาองค์ความรู้มากยิ่งขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดแล้วพองานนี้มันไปถึงผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ perfect แบบ 100% นะคะ แต่มันก็ไปได้ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ และท้ายที่สุดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมีองค์ความรู้หรือทักษะที่พัฒนาเพิ่มพูนมากขึ้นในการทำงานชิ้นถัดๆไปได้ด้วยค่ะ 4 ขั้นตอนนี้ก็เป็น 4 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะสร้างภาวะ Flow State ในการทำงานเพื่อให้เราเนี่ยมี productivity กับการทำงานแบบสุดยอดมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครไปลองทำกันแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะ ฝากติดตามต้นรักและ Future Trends ได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Future Trends ค่ะ และพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ